สาเหตุหลักที่ทำให้เราเกิดโรคไหลตายจากการวิจัยจากแพทย์คือการมีปริมาณสะสมของสารพิษมากจนเป็นพิษต่อกล้ามเนื้อหัวใจ จนทำให้เกิดอาการไหลตายขึ้นได้และอีกประการหนึ่งคือการขาดสารอาหารประเภทวิตามิน บี หนึ่ง ที่ทำให้คนแข็งแรงเกิดความอ่อนเพลียและอยากนอน พอหลับแล้วก็หัวใจวายตายเกือบจะทันทีนั่นเอง
เมาโคตรเซ็งเลยพี่ไม่อ่ะน่าเบื่อ
ไอ้แล้วกลับบ้านเป็นไงบ้าง ผมซ่อมมาฉลองหน่อย
หมดแล้วพี่
อืม
รอนะ ไม่ไหวแล้ว
ไอ้นะ
เจอกันเจอกัน
ครับผมครับผมเจอกันครับ
ครับผม
อย่าไปนานนะอย่าไปนานนะ เฮ้ย เฮ้ยเชียนตื่นดิ เฮ้ยเชียนเชียนเป็นไรเนี่ยเชียน
น่าตกใจใช่ไหมครับคุณผู้ชมว่าอาการของโรคนี้เนี่ยทำให้คนเนี่ยสามารถเสียชีวิตกันได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอาการของโรคนี้มันเริ่มมาจากอะไรเดี๋ยวเราไปถามคุณหมอพร้อมๆกันเลยครับ
การเต้นระริกของหัวใจที่เราพบในคนไข้ไหลตายเนี่ยก็เกิดจากหัวใจห้องล่างอะค่ะที่มันปกติเป็นปั๊มหลักคอยบีบเลือดไปเลี้ยงร่างกาย ตัวหัวใจห้องล่างเนี่ย เกิดไฟฟ้าลัดวงจรต้องบอกว่าอย่างนั้นทำให้มี การเต้นไม่สม่ำเสมอของหัวใจห้องล่างมีไฟฟ้ามากระตุ้นให้มันบีบตัวเป็นจุดเล็กๆจุดเล็กๆทำให้แทนที่จะบีบตัวโครมโครมโครมแบบนี้แหละค่ะแบบที่จะบีบตัวเอาเลือดไปเลี้ยงร่างกายมันก็บีบตัวไม่ได้ค่ะสั่นละลิกละลิกเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่พอค่ะในเวลาสักสามสิบวินาทีถ้าเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่พอเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอคนไข้ก็จะเป็นลมหมดสตินะคะสี่นาทีถ้าเป็นอย่างนี้ไม่หายสมองตายค่ะแล้วก็ หกถึงเจ็ด นาทีเสียชีวิต
การเสียชีวิตกระทันหันจากโรคไหลตายเกิดจากการเต้นระริกที่ไม่มีการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ ที่เกิดขึ้นเองทำให้สมองขาดเลือดและออกซิเจนกระทันหันเป็นผลให้กล้ามเนื้อตามตัวแขนขาเกิดอาการเกร็งและหายใจเสียงดังจากการมีเสมหะในหลอดลมบางรายจะมีอุจจาระปัสสาวะราดจากการสูญเสียการควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติผู้ป่วยจะมีใบหน้าริมฝีปากเขียวคล้ำและเสียชีวิตในเวลารวดเร็วหากไม่ได้รับการกู้ชีวิตที่มีประสิทธิภาพและใช้ไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจให้กลับมาทำงานเป็นปกติเพื่อหยุด วี เอฟ โดยเร็วที่สุดในบางครั้ง วี เอฟ อาจหยุดเองได้ และผู้ป่วยจะรอดตายได้เช่นกันแต่ก็อาจจะเกิดสมองพิการถาวรหากขาดออกซิเจนนานน่ากลัวใช่ไหมล่ะครับกับอาการของโรคนี้
อาการของโรคไหลตายนี่นะครับสังเกตได้ไม่ยากนะครับเพราะมีอาการเนี่ยแสดงถึงสองทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือทางด้านจิตใจคุณผู้ชมนะครับควรสังเกตได้จากตัวเรานะครับว่ามีอาการผิดปกติหรือไม่หากรู้สึกว่ามีอาการผิดปกตินะครับก็ควรเข้าไปปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อเข้ารับการรักษาทันทีนั่นเองนะครับ
ในการรักษาโรคไหลตายในทางการแพทย์ตอนนี้มีวิธีการรักษาอยู่สองวิธี หนึ่งคือการรักษาโดยการใช้ยา ซึ่งการให้ยาก็ขึ้นอยู่กับอาการของโรคไหลตายที่ผู้ป่วยเป็นว่ามีอาการรุนแรงมากแค่ไหนถ้ามีอาการที่รุนแรงมากการใช้ยาก็ไม่สามารถรักษาผู้ป่วยได้ และอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีก็คือการฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจเข้าไปในร่างกายมีวิธีการอย่างไรไปฟังคุณหมอกันเลยครับ
จริงๆก็คงต้องบอกว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่เป็นไหลตายเนี่ยในวันปกติของเขาไม่เกิดปัญหาอะไรค่ะแต่ในวันวันร้ายคืนร้ายเช่น พักผ่อนน้อย ดื่มเหล้าใช้สารเสพติดหรือใช้ยาบางอย่างหรือไม่สบายพวกนี้ทำให้อาการไหลตาย เกิดขึ้นทำให้เสียชีวิตกระทันหันในวันเหล่านั้นได้ค่ะ
จุดแปดจุดศูนย์นะคะ แล้วก็ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบจุดเก้านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับว่าวิธีการรักษาโรคไหลตายเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตามขั้นตอนนี้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงหน้าว่าวิธีการดูแลตัวเองหลังการรักษาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ
การรักษาโรคไหลตายที่ได้ผลดีที่สุดคือวิธีใด